ครับการเริ่มต้นการเพาะใช่ไหมครับเราได้สายพันธุ์มาจากทางสวทชแล้วเนี่ยเราก็เอามาขยายเส้นใยนะครับโดยกระบวนการขั้นที่หนึ่งก็คือการเลี้ยงเส้นใยในอาหารวุ้น พี ดี เอ นะครับ ตัวนี้มันจะเดินเร็วมากประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็เดินเต็มละแล้วหลังจากนั้นจาก พี ดี เอ เนี่ยเราก็จะขยายลงไปในเมล็ดข้าวฟ่าง นะครับเมล็ดข้าวฟ่างนี่ก็เป็นการขยายเส้นใยให้มันมากขึ้นไปอีกนะครับพอหลังจากได้ข้าวฟ่างเดินเต็มแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำเป็นถุงนะครับก็ถุงที่ได้ไม้ยางพารานี่เอง นะครับโดยใส่สูตรอาหารเข้าไปแล้วก็เอาเชื้อใส่เข้าไปโดยการผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อก่อนนะครับ แล้วพอเส้นใยเดินเต็มแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาเปิดดอกนะครับลักษณะของการเกิดดอกก็จะเป็นแบบนี้ โดยการกรีดข้างๆเวลาเก็บนะครับเราก็จะเก็บแบบนี้ นี่ครับเก็บออกมาแบบนี้ ใช่ครับขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง
เอาแค่เก็บแล้วก็ ให้ความชื้น
ใช่ครับเพราะ
ฉีดน้ำ
พอเราเก็บหมดแล้วก็เราให้ความชื้นเดี๋ยวว่าอีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันก็จะเกิดขึ้นมาอีก มันจะได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
ต่อชุดหนึ่งนี่ต่อ